ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเฮฮาปาร์ตี้ คนเราเนี่ยนะฮะถ้าเครียดอยู่หมกมุ่นหรือว่าทำอะไรที่มันโอ้ยไม่สบายใจนี่เปิดดูเลยครับช่อง True Vision 66 รับรองท่านจะหายเครียด
เขาบอกว่ารายการเราเนี่ยจะทำให้ทุกท่านขำขันหันซาลันลากันทาง
วันนี้นะคุณผู้ชมอาจจะ เห็นว่าข้างหลังของเรานี่แปลกๆไปนะ
ไม่ใช่บุญบั้งไฟแน่
ลายจีนๆแบบนี้มังกรอย่างนี้มีงิ้วเหรอวันนี้
ไม่ใช่งิ้ว
อ้าวแล้วเป็นอะไรครับ
อ้าววันนี้พิเศษกว่าวันอื่นครับเพราะว่าวันนี้ เรามีมายากลมาให้ดู มีทุกอย่าง
มันต้องอย่างนี้เลยครับรายการของเราและมายากลนะฮะคณะนี้รับรองได้ว่าจับผิดได้เลยครับผม
ทำใจไว้เลยว่าไม่ผิดหวังได้เลย
ไม่ผิดหวังไปแสดงมาหลายต่อหลายที่ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียนะฮะไปประเทศเพื่อนบ้านมาเยอะแยะเขาเดินทางมาทั่วทุกสารทิศ
ไม่เคยมีประเทศไหนที่ไม่ไล่เขากลับ เอ้าไม่มีที่ไหนให้พักพิงอยู่หรอกเพราะว่าต้องต่อวีซ่าต้องถือพาสปอร์ต
ด้วยฝีมือแล้วก็เทคนิคแล้วก็สุดยอดที่หาใครจับได้ หาใครจับได้ยากครับ
มาดูดีกว่าต่อ
พบกับเขาเลยดีกว่าครับโน้ตมายาชวนชื่น
จากดินแดนอันลี้ลับณกำแพงเมืองจีน ตำนานเล่าขาน บุรุษผู้ถูกกำเนิด เหล่ากองทัพค้นหา สมบัติชิ้นนี้ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่า ทั่วผืนพิภพและยุทธจักรสถานสะเทือน เพื่อหาสิ่งนี้ โอ้โห คุณผู้ชมนะฮะจับตาดูที่ใบหน้าของเขาอะไรจะเกิดขึ้นจากดินแดนอันลี้ลับณกำแพงเมืองจีน
20年中见谁能相抗？
ตำนานเล่าขาน บุรุษผู้ถูกกำเนิด เหล่ากองทัพค้นหา สมบัติชิ้นนี้ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่า ทั่วผืนพิภพและยุทธจักรสถานสะเทือน เพื่อหาสิ่งนี้ โอ้โห คุณผู้ชมนะฮะจับตาดูที่ใบหน้าของเขาอะไรจะเกิดขึ้น
20年中见谁能相抗？
บอกแล้ว ว่ามายาชวนชื่นไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะครับ
หลายหมื่นลี้ ที่เหล่ายุทธจักร ค้นหา สิ่งที่ทุกคนอยากจะเจอเพื่อเอามาเป็นสมบัติ อันล้ำค่า
นี่ทำมานานแล้วยังไม่รู้สมบัติอะไรเลย จับตาดูนะครับและนี่ เขาฝึกฝนร่ำเรียนมานานมาก
ถ้าใครได้ครอบครองชุดนี้จะยิ่งใหญ่เหนือขุนเขา
คุณผู้ชมโชคดีมากๆที่ได้ชมชุดนี้
ครับผม
ธรรมดาไม่ได้มีคนจ้าง
จากชุดนี้เป็นชุดสีเขียวกลายเป็นสีชมพู
โอ้สีสันสดใสสวยงามมาก
วันนี้เขามาเขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับไม่ธรรมดาเพื่อให้คุณผู้ชม ได้พบกับความบันเทิงที่ยิ่งใหญ่ของเขา เพราะที่เขาทำได้อย่างนี้เพราะเมื่อก่อนอดีตเขานี่อยู่ ปั๊มเอสโซ่ฮะโบกรถเข้าปั๊ม
ไม่ใช่ อดีตไปศึกษาวิชาที่เมืองจีน
อ๋อ
多少手足忠魂埋骨他乡，可惜百死报家国，人看西更无语，血泪满眶。
และแล้วก็จบแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
เป็นสีทอง
ไม่น่าเชื่อ โอ้โหเทียนตก
ไม่น่าเชื่อครับ สุดยอดเป็นไงสุดยอด
มันต้องอย่างนี้
ครับ
นะฮะ มายาชวนชื่น ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่เหนือขุนเขาลำธารและผืนพิภพกับสุดยอดกำลังยุทธจักรอันคัมภีร์ลือลั่น ใครก็ตามที่มาแย่งชิงสมบัติชุดนี้ รับรองต้องตายไปข้างหนึ่ง
สมบัติอีกแล้วเหรอ
ครับผม
มันอะไรอะสมบัติอะไร
สมบัติที่อยู่ในตัวของเขา
อ๋อ บุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเก็บงำเอาไว้หลายปีครับ และแล้ว
ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ข้าคือผู้ชนะ ไม่น่าเชื่อกลายมาเป็นชุดนักรบ
บุรุษหนุ่มผู้รอนแรมเป็นแรมเดือนเพราะว่ามีชุดหลายชุดเหลือเกิน นี่
เปลี่ยนบรรยากาศมาพบกับสาวหมวย
สวยงามมาก
เป็นสาวที่มาจากโพเขียว
ทำอะไร
เดี๋ยว นี่เขาก็เปลี่ยนได้เหรอ
เปลี่ยนได้
โอ้โหสกัดสะเทือน เทือนลั่น
ไม่ธรรมดา
โอ้ คุณผู้ชม จะดูอีกไหมครับเราจะเปลี่ยนให้ดู โอ้โห เมื่อกี้ชุดยาวนี่เป็นชุดสั้น
ไม่ธรรมดาไม่เต่า
อาหมวยนี่มาอยู่ข้างใน
นี่ถ้าเป็นแฮกนะ ถ้าเป็นแฮกล้มไปแล้ว
เอา
เอาจริงเหรอ
เอ๊ดู โอ้โห นี่พ่นไฟพ่นไฟ เราขอเตือนน้องๆที่ชมรายการอยู่นะฮะ อันนี้ก็อันตรายนะครับผู้ปกครองโปรดพิจารณาและตักเตือนด้วยนะครับ
เป็นอุปกรณ์พิเศษเท่านั้นนะครับที่จะทำได้
ให้คำแนะนำแก่เยาวชนด้วย นะ
ไปครับ
ครับ โอ้โหนี่
โอ้สุดยอดมาก
เมื่อเรายุทธมาเจอกัน วิชาต่อวิชาต้องประลองกันถึงขั้นสูงสุด
มาแล้วก็
โอ้ โห
นี่ ด้วย
ดูนะฮะ
ละเอียดทั้งชุดทั้งหน้าครับ
เจ้า จะได้รู้ว่า ข้าคือใครใครกันแน่ที่ยิ่งใหญ่
และนี่คือพักผลิตวิญญาณ
โอ้โห
ได้อีกแล้ว และจับตายดีครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไอ้เอ๋
สาวหวานสาวหวานสาวหวาน
นี่อ่อนโยนอ่อนช้อยอ่อนหยาบ
อะไรเหรอคะ ไอ้เหี้ยสวยนะคะไอ้เลย
เลยอ่ะ
ไอ้จังเลย
เฮ้ย โอ้ เป็นลิงนะ
อันนี้ก็ขยันเป่าจริง โอ้โหกว่าจะได้ชุดนี้หมดบ้านไปหลายหลังครับ
ครับผม ให้ชั่วอุ่นอุ่นขึ้น
ไม้เท้าอันนี้ทำอะไร ให้เหยียบลองเอาเลย
หมอคง ดูนะ
ออกมาเป็น2เป็น3และเป็น4
เอา4
เป็น5
โอ้โห
เป็น6
โอ้โห 8 เอา9โอ้โห
โอ้โห จริง
นี่เสียแรงที่เขา ส่ง